คำสั่งจังหวัดบึงกาฬที่ 1167/2564 เรื่องกำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ ตามที่จังหวัดบึงกาฬได้กำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬตามคำสั่งจังหวัดบึงกาฬที่ 946/2564 ลงวันที่ 17 เมษายน 2564 และกำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬเพิ่มเติมตามคำสั่งจังหวัดบึงกาฬที่ 1049/2564 ลงวันที่ 26 เมษายน 2564 และประกาศจังหวัดบึงกาฬเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬประกาศณวันที่ 27 เมษายน 2564 ไปแล้วนั้น เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในประเทศไทยยังคงมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดในวงกว้างและเพื่อให้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬดังกล่าวเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 22 วงเล็บ 1 วงเล็บ 7 มาตรา 34 และมาตรา 35 แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พ.ศ. 2558 และข้อ 7 วงเล็บ 1 และข้อ 11 ของข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ข้อกำหนดฉบับที่ 20 และฉบับที่ 22 ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬในฐานะผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดบึงกาฬโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบึงกาฬจึงมีคำสั่งโดยมีข้อความดังต่อไปนี้ ข้อ 1 การสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเพื่อป้องกันการแพร่โรค เพื่อลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อและป้องกันไม่ให้เกิดสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะ เพื่อจำกัดวงในการระบาดของโรคขอให้ประชาชนทั่วไปข้าราชการพนักงานลูกจ้างหรือผู้ปฏิบัติงานประเภทอื่นในหน่วยงานของรัฐและบุคลากรภาคเอกชนทุกคนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬถือปฏิบัติตามมาตรการโดยสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ให้ปฏิบัติอย่างถูกต้องและถูกวิธีตามที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำเพื่อลดการแพร่ระบาด เมื่อออกนอกเคหสถานหรือที่พักของตน เมื่อเข้าไปในสถานที่แออัดหรือไปยังสถานที่อื่นๆที่มีผู้คนและต้องพบปะผู้อื่นเช่นตลาดร้านค้าร้านอาหารหาบเร่แผงลอย โดยให้สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งรวมถึงเมื่ออยู่ใกล้ชิดผู้สูงอายุเด็กบุคคลที่ร่างกายอ่อนแอหรือบุคคลใกล้ชิดอื่นๆด้วย เมื่อพบผู้ไม่ปฏิบัติตามให้พนักงานเจ้าหน้าที่ว่ากล่าวตักเตือนและสั่งให้ผู้นั้นปฏิบัติให้ถูกต้องถ้าผู้นั้นไม่ปฏิบัติตามให้ดำเนินการตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพ.ศ. 2558 และที่แก้ไขเพิ่มเติมต่อไป ผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาทตามมาตรา 51 แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อพ.ศ. 2558 ข้อ 2 การกำหนดพื้นที่สถานการณ์นายกรัฐมนตรีได้ปรับระดับการกำหนดเขตพื้นที่สถานการณ์เพื่อการบังคับใช้มาตรการควบคุมแบบบูรณาการ จำแนกตามเขตพื้นที่ดังนี้ 1. พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดได้แก่พื้นที่กรุงเทพมหานคร จังหวัดชลบุรีจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดนนทบุรีจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดสมุทรปราการรวม6จังหวัด 2. พื้นที่ควบคุมสูงสุดได้แก่พื้นที่จังหวัดตามบัญชีแนบท้ายรวม45จังหวัด 3. พื้นที่ควบคุมได้แก่พื้นที่จังหวัดตามบัญชีแนบท้ายรวม26จังหวัด โดยจังหวัดบึงกาฬถูกกำหนดเป็นพื้นที่ควบคุม ข้อ 3 มาตรการควบคุมแบบบูรณาการ สำหรับพื้นที่จังหวัดบึงกาฬซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุม เพื่อให้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬเป็นไปอย่างต่อเนื่องตามคำสั่งจังหวัดบึงกาฬที่ 946/2564 ลงวันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2564 และคำสั่งจังหวัดบึงกาฬที่ 109/2564 ลงวันที่ 26 เมษายน 2564 จึงให้มาตรการตามคำสั่งดังกล่าวมีผลใช้บังคับต่อไปดังนี้ 3.1 การห้ามการดำเนินการหรือจัดกิจกรรมหรือที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค 1. ห้ามการใช้อาคารหรือสถานที่ของโรงเรียนและสถาบันการศึกษาทุกประเภทเพื่อการจัดการเรียนการสอนการสอบการฝึกอบรมหรือการทำกิจกรรมใดๆที่มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากทำให้เสี่ยงต่อการแพร่โรคเว้นแต่การใช้เป็นที่เอกเทศตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อหรือการใช้เป็นสถานที่เพื่อให้ความช่วยเหลืออุปการะหรือการใช้สถานที่ตามข้อยกเว้นที่กำหนดไว้ในข้อ 1 ของข้อกำหนดฉบับที่ 16 ลงวันที่ 3 มกราคม พ.ศ.
2564 2. ห้ามการจัดกิจกรรม ซึ่งมีการรวมกลุ่มของบุคคลที่มีจำนวนรวมกันมากกว่า 50 คน เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากนายอำเภอท้องที่ หรือเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการโดยพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือเป็นกิจกรรมในพื้นที่ที่กำหนดให้เป็นสถานที่กักกันโรค โดยให้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนด ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดโดยคำแนะนำของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกำหนดหลักเกณฑ์การพิจารณาอนุญาตของพนักงานเจ้าหน้าที่ เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่จัดกิจกรรม และสถานการณ์ในพื้นที่รับผิดชอบ 3.2 การปิดสถานที่ซึ่งอาจมีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคได้แก่ 1. สถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ สถานบันเทิง ผับบาร์ คาราโอเกะ หรือสถานที่อื่นที่มีลักษณะคล้ายกัน 2. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 3. สถานรับเลี้ยงเด็ก 4. สถานที่ดูแลผู้สูงอายุ 3.3 ให้สถานที่ดังต่อไปนี้สามารถเปิดบริการได้ แต่ไม่เกิน 21 นาฬิกา และให้ปฏิบัติตามมาตรการที่จังหวัดบึงกาฬกำหนดอย่างเคร่งครัด ตามเอกสารแนบท้ายคำสั่งนี้ 1. ร้านอาหารหรือเครื่องดื่มในภัตตาคาร สวนอาหาร ศูนย์อาหาร โรงอาหาร ร้านอาหารในโรงแรม ร้านอาหารและร้านเครื่องดื่มทั่วไป ร้านหาบเร่ แผงลอย และรถเข็นให้เปิดดำเนินการได้ แต่ยังคงห้ามการบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในสถานที่ดังกล่าว 2. คลินิกเวชกรรม เสริมความงาม สถานเสริมความงาม สถานที่สักหรือเจาะผิวหนัง หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย 3. สถานประกอบการนวดเพื่อสุขภาพ นวดแผนโบราณ นวดแผนไทย นวดเพื่อสุขภาพ และกิจการสปา อบไอน้ำ อบสมุนไพร 4. สถานที่ออกกำลังกายฟิตเนส 5. ร้านเสริมสวย แต่งผม หรือตัดผมสำหรับบุรุษ หรือสตรี 6. ร้านเกม ร้านอินเทอร์เน็ต 7. โต๊ะสนุกเกอร์ บิลเลียด สนามกีฬา สนามแข่งขัน 8. ตลาดสด ตลาดนัด ตลาดคลองถม ตลาดถนนคนเดิน 9. ศูนย์พระเครื่อง สนามพระเครื่อง 10. ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ หรือสถานประกอบการอื่นที่มีลักษณะคล้ายกัน ให้จำกัดจำนวนผู้ใช้บริการ และงดเว้นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย ยกเว้นส่วนที่เป็นตู้เกม เครื่องเล่น ร้านเกมและสวนสนุกที่งดการให้บริการ 3.4 กำหนดมาตรการและป้องกันการแพร่ระบาดทั่วไปดังนี้ 1. ขอให้ร้านสะดวกซื้อ ร้านค้าเบ็ดเตล็ดทั่วไปที่เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ให้ปิดการให้บริการตั้งแต่เวลา 23 นาฬิกาถึงเวลา 4 นาฬิกาในวันรุ่งขึ้น 2. ขอความร่วมมือประชาชน งดการรวมกลุ่มสังสรรค์ดื่มสุรา หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเคหสถาน หรือในสถานที่พักของตนในลักษณะที่เป็นการรวมกลุ่มกัน 3. ขอให้ประชาชนงดการจัดกิจกรรมทางสังคมในลักษณะที่เป็นงานสังสรรค์งานเลี้ยงหรืองานรื่นเริงในช่วงเวลานี้เว้นแต่เป็นการจัดพิธีการตามประเพณีนิยมและมีมาตรการป้องกันโรคที่เพียงพอเพื่อลดโอกาสเสี่ยงจากการติดเชื้อ 4. เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬซึ่งมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างจึงขอความร่วมมือประชาชนงดการออกนอกเคหสถานโดยไม่มีเหตุจำเป็นตั้งแต่เวลา 23 นาฬิกาถึงเวลา 4 นาฬิกาในวันรุ่งขึ้น 3.5 การงดหรือหลีกเลี่ยงการเดินทาง ขอความร่วมมือให้ประชาชนข้าราชการพนักงานลูกจ้างหรือผู้ปฏิบัติงานประเภทอื่นในหน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬงดหรือชะลอการเดินทางในช่วงเวลานี้โดยไม่มีเหตุจำเป็นโดยเฉพาะการหลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าไปในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดซึ่งมีการแพร่ระบาดของโรคที่อาจทำให้เสี่ยงหรือมีโอกาสติดโรค ขอความร่วมมือประชาชนในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดงดหรือชะลอการเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬโดยไม่มีเหตุจำเป็นแต่หากมีความจำเป็นต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบึงกาฬกำหนด การตั้งจุดสกัดหรือจุดคัดกรองให้พนักงานเจ้าหน้าที่ดำเนินการเท่าที่จำเป็นและเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ตามมาตรการที่ศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 สปก.สบค.กำหนด และต้องไม่เป็นการก่อความเดือดร้อนแก่ประชาชนเกินสมควรแก่เหตุให้สำนักงานขนส่งจังหวัดบึงกาฬหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบตรวจสอบและกำกับดูแลการให้บริการขนส่งผู้โดยสารที่เป็นการขนส่งสาธารณะทุกประเภทโดยต้องมีการจัดระบบและระเบียบต่างๆเป็นไปตามมาตรการป้องกันโรคและแนวปฏิบัติตามพื้นที่สถานการณ์ที่สปก.สบค.กำหนดข้อ 4 การปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้ง ให้หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานของรัฐเจ้าของกิจการหรือผู้ประกอบการภาคเอกชนพิจารณาดำเนินการตามมาตรการขั้นสูงสุดเพื่อมุ่งลดจำนวนการเดินทางของเจ้าหน้าที่และบุคลากรที่อยู่ในความรับผิดชอบ ในการป้องกันและลดโอกาสเสี่ยงที่เจ้าหน้าที่และบุคลากรในความรับผิดชอบจะติดเชื้อโดยอาจสั่งให้ปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้ง Work from home การลดจำนวนบุคลากรที่ประจำอยู่ในสถานที่ตั้งการสลับวันทำงานหรือวิธีการใดตามความเหมาะสมโดยพิจารณาให้เพียงพอต่อภารกิจในการให้บริการประชาชน ข้อ 5 การประเมินความเหมาะสมตามมาตรการ เพื่อความเหมาะสมกับสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬอาจพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อ ในการสั่งปิดจำกัดหรือห้ามการดำเนินการของพื้นที่สถานที่หรือพาหนะหรือสั่งให้งดการทำกิจกรรมซึ่งมีความเสี่ยงต่อการระบาดของโรคในเขตพื้นที่จังหวัดบึงกาฬเพิ่มเติมจากที่กำหนดได้ โดยให้ดำเนินการสอดคล้องกับมาตรการหรือแนวปฏิบัติที่นายกรัฐมนตรีกำหนดบรรดาคำสั่งจังหวัดบึงกาฬที่ใช้บังคับอยู่ก่อนวันที่คำสั่งนี้ใช้บังคับให้ยังคงมีผลใช้บังคับต่อไปเท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับคำสั่งนี้อันหนึ่งเนื่องจากเป็นกรณีที่มีความจำเป็นรีบด่วนหากปล่อยให้เนิ่นช้าไปจะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงแก่สาธารณะหรือกระทบต่อประโยชน์สาธารณะ อาศัยอำนาจตามมาตรา 16 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2558 ประกอบมาตรา 30 วรรค 2 วงเล็บ 1 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 จึงมิอาจให้คู่กรณีที่เกี่ยวข้องใช้สิทธิโต้แย้งได้ผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา 52 แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พ.ศ. 2558 และอาจมีความผิดตามมาตรา 18 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2564 จนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 สั่งณวันที่ 30 เมษายน 2564 นายสนิทขาวสะอาด ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบึงกาฬ ผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดบึงกาฬ